จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับซีซั่นของบาร์เซโลนาที่เปลี่ยนไปด้วยความบรรลัยพินาศอนาถหลังจากพ่ายบาเยิร์นมิวนิกแบบเละเทะไป8-2 มันทำให้พวกเขาต้องจบซีซั่นด้วยการมือเปล่าเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีมันเกิดอะไรกันขึ้นในซีซั่นนี้ทำไมทีมระดับบาร์เซโลนาถึงได้พังขนาดนี้ได้วันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าจะขอนำทุกท่านไปไล่ดูไล่ตะเข็บทีละเหตุทีละผลกันนะครับเริ่มจากสิ่งแรกความล้มเหลวในการเสริมทัพย้อนกลับไปดูบาร์เซโลนาใช้เงินเสริมทัพไปทั้งหมด 238 ล้านยูโรในการล่าตัวอองตวนกริสมันแฟรงกี้เดยองเนโต้รวมไปถึงจูเนียร์ฟีโป้นะครับผมแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาได้ใช้จ่ายไปลงทุนไปนั้นผลสอบที่ออกมาคำตอบแม่งคือล้มเหลวทั้งหมดหลักๆเลยคืออองตวนกริสมันนี่เป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่พลาดมากๆสำหรับบาร์ซ่าบาร์เซโลนาจ่ายค่าตัวไปเพียวๆ120 ล้านยูโรแต่สิ่งที่บาร์ซ่าได้จากกริสมันนั่นคือ 9 ประตูจาก 35 เกมในลาลิก้าและ 15 ประตูจาก 48 เกมรวมทุกรายการซึ่งมันมาดูแล้วไม่คุ้มเลยสักนิดถ้าวัดกับจำนวนเงินและผลงานเมื่อสมัยอยู่กับแอตเลติโกมาดริดมิหนำซ้ำจนถึงตอนนี้นะครับพี่แกก็ยังปรับตัวเข้ากับระบบของทีมบาร์ซ่าไม่ได้ด้วยซ้ำซึ่งบางทีก็คงต้องให้โอกาสเขาอีกครั้งในปีหน้าว่าจะดีขึ้นหรือไม่ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนี้นะครับก็มีวี่แววว่าดีลการเซ็นสัญญากริสมันเนี่ยจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ล้มเหลวที่สุดของบาร์เซโลนาตลอดกาลเลยก็ว่าได้ประเด็นที่ 2 ฟอร์มหลังพักโควิดการรักษามาตรฐานถือเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าทุกเรื่องเรื่องไหนก็ตามถ้าคุณรักษาได้อะไรอะไรมันก็ออกมาดีไปหมดนั่นแหละครับแต่ช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นในการลุ้นแชมป์กับเรอัลมาดริดพอฟุตบอลกลับมาเตะกันตามปกติบาร์เซโลนายังเป็นจ่าฝูงอยู่แท้ๆแต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกเขาทำแต้มหล่นละระนาวไล่ตั้งแต่เจ้าเซบีย่าเจ้าเซลตาบิโกและปราชัยคาบ้านต่อโอซาซูน่าในขณะที่คู่อริอย่างเรอัลมาดริดตบเขา10 เกมรวดพร้อมกับคว้าแชมป์ไปครองซึ่งตรงนี้บาร์ซ่าโทษใครไม่ได้เพราะโอกาสมันอยู่ในมือตัวเองแล้วแท้ๆประเด็นที่ 3 แพ้ทีมเล็กหนึ่งในความล้มเหลวของบาร์ซ่าในซีซั่นนี้นะครับนั่นคือการป้องกันแชมป์ลาลิก้าที่ทำไม่สำเร็จทั้งที่ปีนี้ก็ไม่ใช่ซีซั่นที่ดีของเรอัลมาดริดเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าบาร์ซ่าเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ในลาลิก้าสเปนเรื่องชื่อชั้นและศักยภาพทีมมันห่างจากทีมอื่นๆและนับแค่ทีมเล็กๆปกติบาร์ซ่าแทบจะไม่มีสะดุดพลาดล้มยามเจอกับทีมที่อ่อนกว่าแต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับพวกเขาแพ้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นกรานาดาเลบันเต้โอซาซูน่านี่ยังไม่รวมเกมที่สะดุดเจ๊ากับอีกหลายๆนัดอีกนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าบาร์ซ่าเสียแต้มให้กับทีมเหล่านี้มากเกินไปมันเลยทำให้แชมป์ลาลิก้ากระเด็นหลุดมือไปในที่สุดประเด็นต่อมาเอลกลาซิโก อย่างที่ผมพูดออกไปเมื่อกี้ครับว่านี่ไม่ใช่ซีซั่นที่ดีของเรอัลมาดริดนักเตะใหม่อย่างเอเดนอาซาก็โชว์ฟอร์มเก่งไม่ออกแกเรตเบลก็มีปัญหาเรื่องวินัยติดตีกับซึ่งตอนนี้พวกเขามีทีเด็ดแค่คนเดียวในการจบสกอร์นั่นก็คือคาริมเบนเซม่าแต่ทว่าในขณะที่บาร์เซโลนาก็มีลีโอเนล Messi มีหลุยส์โซเรสมีอองตวนกริสมันที่หวังผลได้แต่ทว่าในศึกเอลกลาซิโกพวกเขากลับเสียเหลี่ยมไป2เกมเย่าเยือนเลยนั่นคือไม่ชนะและก็เล่นเป็นรองซึ่งมันเกิดขึ้นทั้ง2นัดคำถามที่เกิดตามมาก็คือต้องโทษใครกับสิ่งที่เกิดขึ้นบอร์ดบริหารนักเตะหรือกุนซือประเด็นต่อมาการปลดเบลเบเด้ไอการแต่งตั้งกีเกเซเตียนเหมือนจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องสักเท่าไหร่เพราะทรงบอลและผลงานที่ออกมามันตรงกันข้ามไม่ได้ดีเดไปกว่ายุคเอเนสโตบาเบเด้เลยสักกันนิดทั้งที่ตอนปลดออกจากตำแหน่งตอนนั้นนะครับบาซ่าก็น่าจะเป็นจ่าฝูงอยู่แล้วหลายคนคงรู้ดีว่าแกทำทีมดีมากสมัยคุมเรอัลเบติสเกมรุกจัดจ้านเล่นกันเป็นระบบอย่างมากแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถคุมบาร์เซโลนาได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีอะไรที่โดดเด่นครองบอลดีอย่างเดียวแต่การสร้างสรรค์โอกาสต่างๆแทบไม่มีมิติเกมรับก็รั่วเพราะเน้นเกมตรงกลางเป็นหลักอย่างเดียวผลงานการคุมบาร์ซ่าในซีซั่นนี้ของแกนั่นคือคุม 25 ชนะ 16 เสมอ 4 แพ้ไป 5 มีเปอร์เซ็นต์ win rate อยู่ที่ 64 ซึ่งก็ดูเหมือนจะดีแต่จริงๆคือไม่ครับบางทีถ้าให้เอเนสโตบาเบเด้คุมต่อจนจบมันอาจจะโอเคกว่านี้สไตล์อาจจะน่าเบื่อแต่บางทีอาจจะป้องกันแชมป์ได้นะครับเรื่องต่อมาปัญหาภายในเชื่อว่าทุกคนจะทราบดีถึงปัญหาภายในบาร์เซโลนาและเรื่องที่เป็นหลักฐานพิสูจน์ชั้นดีก็คือเคสของเอริก อบิดาลที่จู่ๆออกมาวิจารณ์ขุนพลชุดปัจจุบันที่มีคนไม่พอใจการทำงานของบาเบเด้และก็บอกอีกด้วยว่ามีนักเตะบางคนไม่ทุ่มเทและทำงานหนักมากพอก็เลยทำให้บาเบเด้ต้องตกงานไปก่อนที่หัวโจกของทีมอย่าง Messi จะหัวเสียและออกมาเปิดปากสวนกลับในทันทีทำนองที่ว่าจริงๆเรามีหน้าที่อะไรก็ควรใส่ใจแค่งานของตัวเองเรื่องนี้เนี่ยมาแสดงให้เห็นถึงการไม่ให้เกียรติกันขาดความกลมเกลียวในเรื่องของความสัมพันธ์ไหนจะมีเรื่องของการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมอีกซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับตัวอีวานราคิติชทุกคนทราบดีว่าซีซั่นนี้พี่แกมีสถานะเป็นแค่อะไหล่สำรองเท่านั้นโอกาสลงเล่นไม่สม่ำเสมอเหมือนที่ผ่านๆมาและช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราพี่แกก็แสดงเจตนาชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากทีมแต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นเล่นทำเอาตัวราคิติชหัวเสียจนต้องออกมาเหน็บการทำงานของบอร์ดบริหารออกสื่อ ประเด็นสุดท้าย2-8นี่เป็นความพังที่สุดเป็นบทสรุปของบาร์เซโลนา พวกเขาเสีย 4 ประตูภายในระยะเวลาแค่ 31 นาทีเป็นครั้งแรกในรอบ 69 ปี พวกเขาโดนยิงถึง 8 ลูกเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่แพ้เซบีย่าในปี 1946 ซึ่งตอนนี้บาร์เซโลนาต้องยอมรับตัวเองว่าไม่ใช่ทีมสโมสรที่น่ากลัวต่อไปอีกแล้วในสายตาทีมใหญ่ด้วยกัน ซึ่งตรงจุดนี้ทั้งบอร์ดบริหารนักเตะทีมงานต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาภายในเพื่อผลงานที่ดีขึ้นในภาคหน้าแล้วล่ะครับ และชาวขอบสนามล่ะครับ คิดว่าปัญหานี้จะแก้ได้อย่างไรและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวๆมากดให้เราหน่อยนะครับ